พร้อม แปดสิบแปดจ้ะ โอ้ยมีหลายโรค <laughs> เข็นรถเข็นวันหนึ่งสิบรอบ แล้วก็ถีบจักรยานสี่สิบนาที บ้านหลังนี้น่ะ ก็สนุกดี หลานมาก็ต้องมา มีมีความสุขมากอยู่ <laughs> อยากอยู่กับเขา
อาโกไม่ได้แต่งงานเนาะ เป็นพี่สาวคนโตดูแลพี่น้องๆต่างๆที่บ้าน ก็เสียสละไม่เรียนหนังสือ แล้วก็ เป็นคนเป็นเหมือนเสาหลักเป็นเหมือนคุณแม่คนที่สองของที่บ้าน นะครับ ที่ช่วยดูแลครอบครัว
เลี้ยงดูหมูมันมาตั้งแปดคนสองแม่ คนใหญ่มีมีลูกสามคน คนน้อยนี่ห้าคนผู้ชายหมดถีบจักรยานไปรับไปส่ง อยู่บ้านตึกแถว โอ้ยสามสี่สิบปี
ตอนแรกผมทำงานอยู่กรุงเทพครับ เพิ่งกลับมาช่วยงานที่บ้านได้ประมาณสิบกว่าปี ปีแรกที่แต่งงานมาปุ๊บเนี่ย ก็มาอยู่บ้านอาโกเลย
มันอยู่กับโกเลย
ครับ
ก็แบบไอ้อยากได้นะ อยากได้บ้านเดี่ยว มีสวนผักมีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือโจทย์แรกที่แจ้งสถาปนิกเลยนะครับ หรือดีไซเนอร์เนี่ยก็คือ ทำบ้านสำหรับผู้สูงอายุก็คืออาโก นะครับ แล้วก็เผื่อในอนาคตด้วยนะครับ ก็คือจะมีทาง ramp ทางเดิน มีห้องน้ำที่เป็น Universal Design นะครับ แล้วก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวจะไม่มี step มาก สำหรับอาโกนะครับ แรกๆก็ปรับกันเยอะเหมือนกัน
เลย
จนจนลงตัวแล้วครับตอนนี้ ก็ห่วงสุขภาพอาโกแหละครับ อยากให้อาโกอยู่แล้ว ไม่คิดมากเนาะ แล้วก็อยากให้ใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตให้มีความสุข
พาไปหาหมอทุกสามเดือน ภูมิใจโอ้มากเลยแหละ <laughs> อย่าพูดว่าอยากได้อะไร ถ้าพูดว่าอยากได้อะไรปุ๊บโม่จะซื้อมาทันทีเลย บอกว่าอยากได้บ้านก็มีบ้าน
ครับ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ทำครับ ส่วนใหญ่อาโกทำกับข้าวให้มากกว่า
แต่โม่เขาไปทำงานถึงบางทีก็มาข้ามน่ะ ทุ่มสองทุ่มสามทุ่ม
อ๋อถ้าเมนูเด็ดสุดก็เป็นผัดไทยครับ รองลงมาก็หมูเค็มครับ ที่เป็น อาหารขึ้นชื่อของอาโก ทำกี่ครั้งกี่ครั้งลูกหลานก็อร่อย happy ทุกคน
ผัดไทยอ่ะ แล้วก็หมูเค็ม หมูสามรส
ดีใจครับที่ได้ดูแล อาโกแล้วก็ดูแล ลูกผมแฟนผมด้วยเนาะเพราะว่าบ้านนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านอีกบ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็นครอบครัวเล็กๆนะครับโดยมีอาโกมาเป็นร่มโพล่มไทรให้ที่บ้านหลังนี้อ๋อหลักๆก็บอกอาโกตรงๆเลยครับว่าจะย้ายมาบ้านหลังใหม่นะอาโกก็อยู่บ้านคนเดียวไม่ได้อยู่ที่นู้นก็จะเงียบเหงามากๆเลยคือโดยพื้นฐานของผมนะครับก็ตั้งแต่เด็กๆนะผมก็อยู่กับครอบครัวใหญ่มานะครับเพราะว่าเป็นคนเชื้อสายจีน ทางผมไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการ อยู่กันหลายๆครอบครัวในบ้านหลังเดียวหรือว่าในแอเรียเดียวนะครับ แต่ในส่วนของภรรยาผมมากกว่าเนาะที่อาจจะต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับ ทั้งวัฒนธรรมด้วยนะเพราะว่าส่วนตัวแฟนผมก็เป็นคนไต้หวัน นะครับวัฒนธรรมประเพณีก็อาจจะไม่เหมือนกัน ช่วงแรกๆก็อาจจะใช้เวลาปรับตัวค่อนข้างนานหน่อยครับแต่ตอนนี้ก็ ค่อนข้างเข้าใจแล้วก็มีสเปซให้กันและกัน อ่าก็คือว่าอาโกเนี่ยก็จะมีโซนที่อาโกอยู่เป็นส่วนตัว ทางภรรยาผมก็จะอยู่ โซนหนึ่งที่เป็นส่วนตัวเช่นกัน นะครับแต่บางจังหวะเนี่ยมันก็จะมีจุดกลางที่กินข้าวด้วยกัน นะครับหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันใช่ตั้งใจออกแบบไว้ก็คือ ก็อยากดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยอยากดูแลอาโกด้วย นะครับแล้วก็แน่นอนก็ต้องดูแลครอบครัว ลูกผมแล้วก็แฟนผมด้วยเช่นกัน ถ้าเริ่มที่คุณพ่อคุณแม่ก็หลักๆผมน่าจะช่วยเรื่องเรื่องงาน ของของครอบครัวที่บ้านนะครับซึ่งที่บ้านเป็น Family Business นะครับ แล้วก็ในส่วน การไปกินข้าวด้วยกันไปทำกิจกรรมร่วมกัน นะครับของอาโกก็เช่นกันนะไปชวนกินข้าวพาอาโกไปหาหมอ นะครับ
เรามีการพูดคุยกัน ซึ่งวันนั้นน่ะ เราก็คุยว่าอาจใช้เวลานานหน่อย วันนั้นเราคุยไปทั้งหมด สี่ ชั่วโมงฮะ ไปที่บ้านของอาโก ก็มีโอกาสเข้าไป เพราะเราก็จะเห็นความสัมพันธ์เรื่องของพฤติกรรมที่อาโกใช้เป็นประจำ เพราะบางอย่างเราก็ไม่ปรับเปลี่ยน แต่บางอย่างก็ทำให้ดีขึ้น ไลฟ์สไตล์อย่างอาโกชอบทำอาหาร เราก็ยังต้อง keep พื้นที่สำหรับให้ท่านได้ได้ทำกิจกรรม อ่าหรือการเชื่อมโยงเรื่องของความสัมพันธ์ในแง่ของ visual หมายถึงว่า เอ่อยังเห็นกันสามารถ ดูได้ว่าเออผู้ใหญ่อยู่ยังไงมีอันตรายไหมอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ต้องดูด้วย เพราะว่าวันที่เราคุยกันเนี่ยอาโกท่านก็มีอายุมากแล้ว แต่ว่าณบ้านเสร็จเนี่ยเราต้องคำนวณเผื่อไปอีกว่าณวันนั้นน่ะสุขภาวะเป็นยังไง หลักการสำคัญก็คือเราต้องคิดว่า ลักษณะของการเดินของผู้ใหญ่มีมีความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยฉะนั้นทางลาดทั้งหมดหรือว่าทางเดินทั้งหมดเนี่ยต้อง smooth และ step ในบ้านจะอยู่เฉพาะในส่วนที่เจ้าของบ้านเองสามารถเดินทางสะดวก แต่ถ้าเป็นลักษณะของผู้ใหญ่เนี่ยเส้นทางที่ผู้ใหญ่เขาเดินเนี่ยเราจะให้เขาเดินได้ค่อนข้างง่าย และก็มีราวจับเป็นระยะให้นะครับสองก็คือเรื่องของความลื่นของวัสดุที่ใช้มีความสำคัญ เพราะว่าผู้ใหญ่ท่านต้องประคองตัวเนี่ยฉะนั้นการเลือกวัสดุที่ใช้จะต้องสำคัญกับเรื่องของการเดินของผู้ใหญ่ แล้วก็เรื่องของ พื้นที่ต่างๆที่ เข้าสัมผัสเนี่ยแสงสว่างจำเป็นจะต้องเพียงพอให้กับผู้ใหญ่ท่านในการที่จะเดินทางไปสู่ที่ต่างๆรวมถึงมุมเหลี่ยมคมต่างๆเนี่ยจะต้องให้น้อยเพราะเกิดท่าน ล้มไปเนี่ยจะต้องได้รับความปลอดภัย มากในการที่จะเดินเหินต่างๆอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นปัจจัยในเรื่องของกระบวนการออกแบบที่ให้ความสำคัญรวมถึงเรื่องของวัสดุที่ มีการ ส่งเรื่องของสารเคมีหรืออะไรต่างๆเนี่ยต้องเน้นที่ทำให้สุขภาวะเพราะว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะอยู่บ้านค่อนข้างเยอะกว่า คนวัยทำงานเพราะฉะนั้นการที่จะใช้สารต่างๆหรือวัสดุตกแต่งต่างๆเนี่ยต้องเน้นอะไรที่ธรรมชาติ สิ่งที่บอกว่าเราเบรกความคิดก็คือห้องน้ำเดิมของโกเนี่ย แทบจะไม่มีหน้าต่างเลย ที่บ้านเดิมแล้วสเกลก็จะ compact เพราะณวันที่โกเขาอยู่ท่านยังแข็งแรงถูกไหมครับ วันนี้เมื่อย้ายมาบ้านใหม่เราต้องเข้าใจว่าผู้สูงอายุต้องการสเกลที่เพิ่มขึ้นแต่คำว่าสเกลเพิ่มขึ้นต้องเข้าใจให้ถูกต้องฮะเช่นยกตัวอย่างเช่น shower เนี่ย บางทีนิยามเราเข้าใจว่าต้องออกแบบให้ใหญ่ แต่ใหญ่เกินเนี่ยผู้ใหญ่พยุงตัวไม่ได้ฮะตอนอาบน้ำเพราะอย่าลืมว่าบางทีท่านก็เขินที่จะมีคนเข้าไปช่วยอาบใช่ไหมฮะงั้นสเกลของการอาบน้ำ shower เรายังต้องคำนึงถึงระยะที่ ค้ำยันตัวเองถึง อันนี้สำคัญความลื่นในห้องน้ำขณะเดียวกันสิ่งที่บอกว่าเบรกไปเลยคือเรามีช่องเปิดที่เมื่อท่านนั่งทำธุระเนี่ยสามารถเห็นสวน สวนในที่นี้ในแง่ visual ก็ได้เสียงก็ได้เพราะมีน้ำตกมันก็ทำให้บรรยากาศของการเข้าห้องน้ำเนี่ย น่าอภิรมย์ขึ้นในการเข้า ก็แน่นอนเมื่อมันเป็นไฮไลท์เนี่ยการเข้าห้องน้ำก็จะอยู่ในเหมือนกับเป็นพื้นที่สันทนาการไปในตัวไม่ใช่แค่เข้าไปทำธุระแล้วก็ออกมาคือการรวมศูนย์ของความเรียบง่ายแต่ว่างดงามเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันคิดไปที่ ดี เอ็น เอ ของกระบวนการออกแบบเพื่อให้ คนใช้ทุกวัยที่อยู่ในบ้านต้องส่งเสริมเรื่องของความสุขที่เกิดจากการใช้ใช้ประโยชน์จากบ้านนั้น
ไม่ไม่เคยหอมแก้มกันเลย มันก็บอกว่ารักเยอะ รักมาก